เข้าเกม
เอาแล้วเราจะเอามาตัดยังไงอะ
เราก็ต้องไปบันทึกในของเราเองอะมาตัดลง ทำไมมัน ไม่มีเสียง
โลโล โลโล
มีแล้ว
โลโล มาครับทุกคนวันนี้ เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็ของเรา
มันแยกเสียงไม่ได้เหรอ เออมันต้องเอาให้เสียงเกมมาเบาลงหน่อยนึง ใช่ไหม เออมันก็ไม่สะดุดแล้วแก เฮ้ยสะดุด
มันจะช้ากว่าอันนู้น
มาเราเริ่มเข้าเกมกันเลยดีกว่า ถ้ามันเสียงมัน อย่างนั้นอ่ะ เราต้องเอาเสียงเกมให้เบาลงหน่อยไหมหรือไง
ลองเล่นๆดู ลองดู
เขาดูยังไงก็ดูดิ มา ตอนนี้เราใช้ เซตสำเร็จเซตสำเร็จ ตอนนี้เราใช้เซตสำเร็จนะ ได้ยินไหม เขาไม่ได้ยิน
เออมันได้ยินเสียงตัวเอง แต่ ได้ยินเสียงคนอื่น
อ๋อแสดงไม่ใช่แล้วที่มันใส่หูฟังกันเพื่อมัน
เพื่อไม่ให้ ถึงว่า เพื่อเตือนเสียงคนอื่นเข้ามาถ้าเราพูด
อืม อ่ะเริ่มเกมแรกเลย เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะได้ยินไหม ได้ยินไหม วันนี้น้าดงจัดให้นะน้าดงจัดให้ ดูที่วันนี้ยิงกี่ตัวครับ เรามาพื้นที่ไร่นะ พื้นที่ต้องห้าม30,000เดี๋ยวจะโชว์ skill เลย skill น้าดง ได้ยินไหมเพื่อนๆได้ยินกันไหมชัดไหมชัดไหม ใช่ไหม มาแล้วเกมแรกเกมแรก
Some visiting merchants got hit.
นี่เราก็
Their goods are scattered.
ต้องพูดความเพลง เราก็ลุยเลยไปเปิด เซฟก่อนดีกว่า
Found some loot here.
I know their boss. He told me the reward they're offering.
ไม่ต้องมาแสดง
Recover their stuff, and you might get paid handsomely.
ให้ตีกะละมัง เปิดเซฟก่อนเปิดเซฟก่อน เซฟแตกไหมเนี่ยเฮ้ยเซฟไม่แตก รู้เรื่องดิ อันนี้เราก็ โอ้ไม่มีอะไรเลย ก็เพิ่งไลฟ์สดได้นะ ก็ไม่ได้ไลฟ์มา3 ปีแล้ว มีคนดูไหมมีคนดูไหม ไม่มีหน่อย เดี๋ยวจะไปบวกเดี๋ยวพาไปบวกเลย พาไปบวกเลย เอาเก็บน้ำกันดี ก็เล่นใน iPad นะครับ เดี๋ยวผมพาเฮ้ยเซฟได้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปบวก เปิดเซฟก่อน โอ้ เรือชิบหายเลย เขาเปิดลิ้นชักกินหน่อย อันนี้30,000นะห้อง30,000ผมก็ไม่อยากคุยหรอกเอาจริงเหอะมากี่ตัวผมบวกหมดแหละ โอ้ยแม่เปิดหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็เข้าโมเตลกันเลยนะ เราจะไปบวกกันที่โมเตลเลย ลูกศูนย์ออกทิ้งไปแม็กนึง มีใครยิงกูวะ เราต้องบวกมันเพื่อนๆเราไม่กลัวอยู่แล้วได้ยินไหม ได้ยินหมดเลยใช่ไหม บวกดีรออะไรอ่ะ โธ่ เฮ้ยตกใจหมดไอ้ห่า บวกกัน เอาโมเตลเลย เอาเลยเพื่อน อย่ารออย่ารอ อย่ารออย่ารอดิ ข้างในในตัวหนึ่งในตัวหนึ่ง เฮ้ยใครปาระเบิดวะไอ้เย็ด โอ้ ใจเย็นดิ เฮ้ยใครอ่ะใครตายอ่ะ มองไม่เห็นว่ะ ฆ่ามัน อุ้ยอุ้ย โอ้ยเย็ดแม่ โอ้ตายอ่ะ โอ้อ่อน
ตายแล้ว
เออ
ตาย
ได้ไหม
ได้
ไม่ได้ยินเสียงเขาเลยเปิดเสียงหน่อยดิ
ได้ยิน เสียงก็ดังพอๆกับเกมนั่นแหละ
เดี๋ยวรีวิวก่อน ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างในเมื่อกี้มันกำลังจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยวขอดูรีวิวแป๊บนึงดูรีวิวแป๊บนึง เดี๋ยวดูรีวิวก่อน นี่ replay การฆ่าเนี่ยแป๊บนึง มันอยู่ข้างในไง ไอ้เหี้ยมากดปุ่มยิงผิดเมื่อกี้โอ้แต่มันเครื่องมันร้อนมากเลยนะ
เอากล้องไป เอา stream ใหม่ กดหยุด
แป๊บนึงดูดีไปเลย อย่านะดงแม่งอ่อนที่หายเลยอ่ะ
มีคนเข้ามาดูด้วยนะ
ใช่เหรอ
อืมเนี่ยได้ไลค์สองอันแล้วหนูไลค์ไปอันนึงแล้วก็มีคนไลค์
นี่เนี่ยดูดิ
เย้ยหนู
เยี่ยๆแล้วดูหัวแตก โอ้โห งั้นแค่นี้ก่อนนะทุกคน น้าดงไปก่อน ไลฟ์3 นาทีอันนี้ลองเครื่องเดี๋ยวเรามาไลฟ์ใหม่ เรามา stream ใหม่อันนี้ลองเครื่องดูเฉยๆเอากดทำยังไงแม่มึง